สวัสดี เพื่อนๆนะครับ ทุกเพศทุกวัยเลย ก็พบกับผมช่อง mr.korn tv นะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอน การสร้าง server ใน Discord นะครับ ไปดูกันเลย ขั้นแรกเลยครับ เราต้องมาที่ Discord อันนี้นะครับ Discord ตัวนี้เลยนะครับ กด นี่ครับ Discord มาแล้ว ในการสร้าง server เนี่ย เราก็ ต้องกดตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่รูปบวกนี่นะครับ รูปบวก ตรงนี้กดเข้าไป แล้วเราก็กดตรงนี้เลยนะครับ สร้างของฉันเองตรงนี้ กดเข้าไป เราให้เราเลือก2อันนี้นะครับ ว่าเราจะสร้างแบบไหน ถ้าเรา สร้างไว้คุยกับเพื่อนเป็นกลุ่มเล็กๆ ประมาณ 10 คนน่ะ ก็ให้มากดตรงนี้สำหรับฉันและเพื่อนๆ แต่ถ้า เป็นแบบกลุ่มชุมชนใหญ่ๆก็แบบ 40-50 คนขึ้นไปให้กดตรงนี้ แต่สำหรับผมอ่ะคุยกับเพื่อนกลุ่มเล็กๆ ก็กดตรงนี้ครับสำหรับฉันและเพื่อนๆกดเข้าไปปึ๊บ ชื่อ server แล้วแต่ท่านจะสร้างเลยนะครับ ผม สร้างเป็น อะไรดีวะรอ GG นี่ครับชื่อ server ผม ส่วนรูปเนี่ยท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ท่าน แล้วก็กดสร้าง server ตรงนี้นะครับ เราสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมทำคลิปสอน ผมก็เลยจะยังไม่เชิญนะครับ ผมเลยกดข้าม นี่ครับ server มาแล้ว นี่แหละครับในการสร้าง server ก็ประมาณนี้ครับ ส่งข้อความก็ได้นะครับ นี่ครับในการส่งข้อความ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ